สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่านะครับเนาะ พ้อกับผมอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิเป็นคลิปพิเศษจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปที่ อยากมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับคนติดตาม 1,000 คนเนาะครับเนาะ ฉลอง 1,000 ซับก็ว่าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามครบ 1,000 คนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิป พิเศษกันแล้วกันนะครับ พาพี่น้องมากิน ลาบเลือดครับพี่น้อง เลือดสดๆเลยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบกันแล้วกันเนาะครับเนาะ บ่กินดิบบ่กินเนื้อครับ ฉลอง สู่พี่สู่น้องเนาะครับเนาะ ก็บ่ค่อยได้กินเนาะครับ กินล่าสุดก็หว่างปีใหม่เนาะครับเนาะ ฉลองปีใหม่ อันนี้ก็ นี่ครับ 3 เดือน 4 เดือนแล้วครับ 3 เดือนครับพี่น้อง มา มา บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็มี ผักหนอกครับพี่น้อง ผักชี ผักชีลาว ผักขาครับพี่น้อง หน่อยหนึ่งแล้วก็ โอ้ น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> นี่ครับ บักพริกก็มี บัก เขือพวงเนาะครับเนาะ ใบบักกอกครับพี่น้อง ใบบักกอก ผักติ้ว โหระพา ไอ้ โหระพาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ใบตูมเนาะครับเนาะ แซ่บๆนำกันมาพี่น้องมา โอ้ย ก่อนกินก็ จวดจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำก่อนพี่น้อง คอแห้ง สุดยอดพี่น้อง เอา สดเอาโลดพี่น้อง คุยมันบ่แซ่บตัวครับ คำแรกฉลอง 1,000 ซับเนาะครับเนาะ ขอบุญขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันครับผม มาแซ่บๆนำกันครับผม ขมดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ <coughs> ขออภัยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เตรียมของมาพี่น้อง กินกับแกล้มก็แล้วกันครับ ผักหนอกบ้านเฮาพี่น้อง ผักหนอกอยู่นำสระนำไฮ่เฮา ต้นมันสิต่างๆ กันดอกพี่น้อง ต้นมันสิน้อยๆ มันผักหนอกหมู่เขาปลูกมันสิต้นใหญ่ๆ ยาวๆ หมู่นี้แซ่บกว่าครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลดครับ มาพี่น้องมา ห่อใส่ผักกาดพี่น้อง ผักกะหล่ำ บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็เป็นสระนะครับ สระน้ำ ขึ้นไปนี่ก็เป็นคอกงัวพี่น้อง อันนี้เป็นของพี่สาวครับ ของผมอยู่ฝั่งพุ้น ลองยอดบักกอกมันพี่น้อง ใหม่ๆอยู่พี่น้อง ยอดบักกอก อันนี้อาจจะส้มๆจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ คือหลายแต่ละพี่น้อง มันสิเบิดบ่ล่ะ โอ้ บ่ได้กินโดนนะพี่น้องเนาะ ลาบเลือดแบบนี้บ่ค่อยได้กินครับ กินแต่ก้อย ก้อยธรรมดานะครับเนาะ บ่ได้ใส่เลือดปานนี้ แซ่บอยู่พี่น้อง ขมอ่ำล่ำเลยครับ คำใหญ่ครับพี่น้อง ภาพก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มัน6 โมงแล้วพี่น้อง 18 นาฬิกากว่าๆแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่มืดปานใดครับ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง ก็ถือเป็นการขอบคุณพี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับคนติดตาม 1,000 คนเนาะครับเนาะ ก็ ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าผมก็บ่มีเวลาเนาะครับเนาะในการลงคลิปเนาะครับ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานประจำ จันทร์ถึงศุกร์เนาะครับเนาะเสาร์อาทิตย์ก็ บางเทื่อก็เข้าเวร คันมื้อใดเข้าเวร2มื้อก็ แทบจะบ่ได้ ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ คันว่าเลิก4 โมงผมก็ สิพอมีเวลาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ก็ อาจจะเป็นเวลาสั้นๆเนาะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปหาอยู่หากินแหละครับใส่เบ็ดแหย่มดแดงตกปลาไหล หมู่นี้แหละครับหาอยู่หากินหามิ่มหมู่นี้ครับ แต่ว่า บ่ค่อยมีเวลาปานใดพี่น้อง คือว่ามีเวลาก็ พยายามแล้วครับเนาะสิเฮ็ดคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง พยายามสิบ่ขาดเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง โอ้ยกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยหลายโพด นะครับ เอาจากคำใหญ่ๆฝาก พี่ฝากน้องก่อนครับคำใหญ่ๆก่อน เป็นคนกินบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็อยากกินสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะ กินบ่ค่อยเก่งครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ก่อนนะ เอาห่อใส่ผักเลยพี่น้อง <coughs> ลูกโดดใส่น้ำนี่ พี่น้อง นี่ ว้า เอาละครับพี่น้อง บ่เบิดจ่อยพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวหรอกพี่น้อง กินหลายอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ซื้อมาหลายครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ วันนี้ผมซื้อมา เพราะว่าไปเบิ่งร้านเนื้อแล้ว มันมีแต่เนื้อเศษครับพี่น้อง มันคือสิบ่เป็นตากิน ก็เลยไปสั่งเพิ่นมา ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สำหรับคนติดตามใหม่หรือติดตามเก่านะครับเนาะ สำหรับคนที่เบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากบรรจง Family ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บรรจง Family นะครับ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ มีเวลาก็สิพยายามลงเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บ่อยากให้ อยากมาพบปะพี่น้องคือเก่าแหละครับ อยากมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันเนาะครับเนาะ อันใดบ่ดีก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ มักอันใดบ่ถูกใจอันใดก็คอมเมนต์มา สิได้ฮู้กันเนาะครับเนาะว่าอันใดมันสมควรได้เฮ็ดแบบใดจั่งใดเนาะครับเนาะ คอมเมนต์มาหลายๆ ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มืดๆ แล้วล่ะครับพี่น้อง โทรศัพท์ก็บ่ค่อยมีแบตเนาะครับเนาะ แบตเบิด เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ อีกเทื่อหนึ่งครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ หลายครับพี่น้อง กินบ่เบิดดอก